สวัสดีครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หนึ่งหนึ่งสามนะครับของบ้านมุงพระเครื่องนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ นี่เลยนะครับนี่ แอดไลน์เบอร์โทรนี้นะครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทุกรายการองค์ละสองร้อยบาท มาเริ่มรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่ง เป็นพระเนื้อดินนะครับ พิมพ์เหมือนกิ่งของตะเคียนมีจานนะครับ อุ๊ย สั้นหน่อย เขย่ามีกิ่งนะครับนี่ รายการที่หนึ่งนะ ครับ รายการที่สอง เป็นพระปิดตาตะกั่วนะครับ นั่งขัดเพชรเลย เขียนด้านหน้าว่าหลวงปู่หลวงพ่อบุญนะครับ เป็นตะกั่วนะครับเป็นตะกั่ว นี่ครับรายการที่สอง รายการที่สาม เป็นพระเนื้อดินนะครับ คล้ายๆพระยอดขุนพลนะนี่ ยอดขุนพลเนื้อดิน นี่ภาพมันไม่ค่อยชัด นี่นะครับ ยอดขุนพลเนื้อดินนะครับ รายการที่สี่ เป็นพระเนื้อดินสามนางนะครับนี่ พระเนื้อดินสามนางนะครับ เป็นพระสามนางเลย รายการที่ห้า เป็นพระรูปหล่อนะครับหล่อโบราณทองเหลืองนะ พิมพ์ทรงคล้ายๆหลวงพ่อเขียนนะครับ นี่นะครับ คล้ายหลวงพ่อเขียนนะ รายการที่หก เป็นพระสมเด็จนะครับ มีคราบกุนะเนื้อผง นี่นะครับ รายการที่หก รายการที่เจ็ด เป็นพระชินราชใบเสมาเนื้อดินนะครับนี่ ราชใบเสมาเนื้อดินนะครับ รายการที่แปด เป็นพระนางพญากุโลงทองนะครับเป็นเนื้อดินเหมือนกันนะนี่ ภาพไม่ชัดขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับ รายการที่เก้า เป็นพระนางลูกแป้งคู่นะครับเนื้อดินเหมือนกันนะครับ มีลายลักษณ์เป็นพระกุนะครับ อันที่เก้า รายการที่สิบ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะครับนี่นะครับ เป็นทรงสวยงามนะครับหล่อตัดช่อแต่ไม่ทราบว่าปีอะไรนะครับนี่ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระคงนะครับพระคงลำพูนเนื้อดำนะ ดำปีเลยนี่นะครับนี่ ดำเงาเลยนะครับทุกรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบสอง เป็นพระเชตุพนบัวสองชั้นนะครับพระเนื้อดินกุสุโขทัยนะครับ ด้านหลังเป็นธรรมชาติดีนะนี่นะครับ เป็นพระกุเนื้อดิน รายการที่สิบสาม เป็นพระนางนะครับ สุโขทัยเหมือนกันนะมีเดือยน่าจะเป็นกุพญาดำนะครับนี่ พระนางพญากุพญาดำสุโขทัยนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นพระรูปหล่อนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อบุญมีนะครับ บุญมีสุโขทัยนะครับนี่ พ่อบุญมีสุโขทัยนะครับ วัดผมอ่านไม่ออกนะเลยไม่ได้อ่านแต่ว่าเป็นพ่อบุญมีสุโขทัยนะรูปหล่อทองเหลือง รายการที่สิบห้า เป็นพระหลวง เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดตโนดหลวงนะ นี่นะครับ เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญย้อนยุควัดตโนดหลวงนะ นี่นะครับ รายการที่สิบหก เป็นพระนางกำแพงนะครับ เนื้อดินนะสภาพผ่านการใช้นะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระกุวัจจุลามณีนะครับพิมพ์พระชินราชหลังนางนะครับสภาพพอสวยนะครับ ผ่านการใช้มานะนี่ รายการที่สิบแปด เป็นพระนางนะครับ แต่นั่งสมาธินะผมไม่ทราบที่ไหน เป็นเนื้อดินเก่าๆเลยนะครับนี่ คาดว่าเป็นเกจิอาจารย์นะครับไม่ใช่กุ รายการที่สิบเก้า เป็นลูกอมนะครับ เขามีตอกอะไรไว้นั่นแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงลงทองนะ ลูกอม รายการที่ยี่สิบ เป็นเหรียญนะครับเหรียญเสมานะครับเหรียญนั่งคานหลวงปู่ค่ำวัดบางหว้าจังหวัดระยองนะครับ รุ่นเมตตานะ ต่อโค้ดนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับปีสามเจ็ดนะ เป็นเหรียญสวยๆเลยนะครับนี่ ครบยี่สิบรายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับทุกรายการองค์ละสองร้อยบาท ขอบคุณครับ